เมื่อเตรียมไฟล์ฐานข้อมูลภาพปุ่มลิงก์เนื้อหาและองค์ประกอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว การสร้างแอปพลิเคชันสามารถทำได้โดยใช้เวลาไม่นานผู้สร้างจะมีแอปพลิเคชันเป็นของตนเอง และปรับแต่งให้สวยงามได้ในภายหลัง มีขั้นตอนต่อไปนี้ เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ https://www.glideapp.com/ ในช่อง URL หรือคลิกที่ภาพเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ คลิก Sign Up เพื่อลงทะเบียนใช้งานสำหรับบัญชี Gmail ที่เข้าใช้งานครั้งแรกกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันให้ครบถ้วน หรือล็อกอินด้วยบัญชี Gmail คลิกลิงก์เทมเพลตหรือคลิกที่ภาพ จากนั้นคลิก Accept and Continue เพื่อเข้าสู่ธีม หลักสูตรแอปพลิเคชัน เข้าสู่ธีม หลักสูตรแอปพลิเคชัน จะพบเทมเพลตแอปพลิเคชัน คลิกที่จุด 3 จุดจากนั้นคลิก Duplicate เพื่อสำเนาแอปพลิเคชัน คลิกที่สัญลักษณ์ Google Sheet ตัวแรกจากนั้นคลิก Duplicate App คลิก Continue คลิกภาพดินสอเพื่อแก้ไขชื่อแอปพลิเคชัน